ตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนเตรียมเปิดซื้อขาย Bitcoin Ethereum ในรูปแบบตราสารหนี้หนุน Bitcoin กลับมายืนเหนือ 70,000 ดอลลาร์อีกครั้ง Binance ต่างแดนรับศึกหนัก ฟิลิปปินส์ลั่นถือเป็นภัยคุกคาม ส่วนผู้ซื้อกิจการในรัสเซียก็ไม่ไปต่อ ทองหรือบิทคอยน์ทำไมต้องเลือกถือ2อย่างไปเลย เมืองขุดทองในอเมริกาใต้ประกาศเตรียมกว้านซื้อบิทคอยน์อีกกว่า 1,700 ล้านดอลลาร์ สวัสดีค่ะ วันนี้กับ nutty และ CryptoShot EP 148 นะคะ ข่าวสารวงการคริปโตที่ใครก็อยากรู้ค่ะ มาเริ่มต้นข่าวแรกของเรากันค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนค่ะ เตรียมเปิดซื้อขาย Bitcoin Ethereum ในรูปแบบตราสารหนี้หนุน Bitcoin กลับมายืนเหนือ 70,000 ดอลลาร์อีกครั้งค่ะนับเป็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งเลยนะคะ เมื่อล่าสุดค่ะตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนได้ประกาศให้มีการซื้อขายบิทคอยน์ในรูปแบบของ ETN หรือว่า Exchange Traded Note นะคะ โดยจะมีการเปิดขายในวันที่ 28 พฤษภานี้ค่ะ ตัว ETN หรือว่า Exchange Traded Note นะคะ คือตราสารหนี้ระยะยาวค่ะ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพันธบัตรรัฐบาลที่ออกโดยสถาบันการเงินนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างกับ ETF ในเรื่องของค่าธรรมเนียมการเทรดที่ถูกกว่า และในเรื่องของภาษีที่แตกต่างกันไปด้วยค่ะ และข้อจำกัดของคริปโต ETN ตัวนี้นะคะ จะถูกจำกัดการซื้อขายเฉพาะกลุ่มสำหรับนักลงทุนมืออาชีพเท่านั้นค่ะ รายย่อยจะไม่สามารถซื้อได้ต้องซื้อผ่านช่องทาง ETF เท่านั้นนะคะ นับว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ หากคำนวณถึงมูลค่าของเงินฝั่งสถาบันที่กำลังจะไหลเข้ามานะคะ นอกเหนือจาก ETF แล้ว Bitcoin มี to the moon แน่นอนค่ะ ไปดูข่าวถัดไปของเรากันค่ะ Binance ต่างแดนรับศึกหนัก ฟิลิปปินส์ลั่นถือเป็นภัยคุกคาม ส่วนผู้ซื้อกิจการในรัสเซียก็ไม่ไปต่อ มาดูประเทศเพื่อนบ้านเรากันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะทาง SEC ของฟิลิปปินส์ค่ะ ได้ประกาศล็อกค่ะ สั่งแบนแพลตฟอร์ม Binance โดยให้เหตุผลว่า Binance ค่ะ เขาได้เปิดให้บริการโดยไม่มีใบอนุญาต และอาจเป็นภัยคุกคามต่อคนในประเทศค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ทางฝั่งรัสเซียนะคะ ผู้ประกอบธุรกิจ Exchange อย่าง CommEX ค่ะ ที่ซื้อกิจการต่อจาก Binance รัสเซียเมื่อช่วงกันยายนของปีที่แล้วนะคะ ก็ได้ประกาศว่าจะยุติการให้บริการทั้งหมดภายใน 23 เมษายนนี้ค่ะ และก็จะระงับการเข้าเว็บไซต์ภายในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้อีกด้วยค่ะ เบื้องต้นค่ะทาง CommEX นะคะ เขาได้ปิดรับการฝากเงิน แล้วก็ปิดรับการลงทะเบียนแล้ว แล้วก็มีการประกาศค่ะ ให้ผู้ใช้งานถอนสินทรัพย์ของตัวเองไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะคะ ดูธุรกิจ Exchange แล้วเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ ไม่เหมือนกับ Binance ไทยในประเทศเราค่ะ ที่การตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว และไปดูข่าวถัดไปของเรากันค่ะ ทองหรือบิทคอยน์ดี ทำไมต้องเลือก ถือทั้งคู่ไปเลย เหมืองขุดทองในอเมริกาใต้ประกาศเตรียมกว้านซื้อบิทคอยน์กว่า 1,700 ล้านดอลลาร์ค่ะสำหรับนักลงทุนค่ะ ถ้าให้เลือกก็ไม่รู้นะคะว่าจะเลือกอะไรดี ระหว่างทองคำกับบิทคอยน์ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถมีทั้งสองได้ล่ะ ล่าสุดค่ะ Nilum Resource ค่ะ ผู้ประกอบธุรกิจขุดแร่มีค่าในเปรูนะคะ ซึ่งก็จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แฟรงก์เฟิร์ตในประเทศเยอรมนีด้วย ภายใต้ชื่อย่อหุ้น NILA นะคะ ได้มีการทำ MOU ค่ะ ร่วมกับ Cyber Data เพื่อที่จะซื้อ Bitcoin จำนวน 24,800 Bitcoin คิดเป็นมูลค่ากว่า 1,700 ล้านดอลลาร์ค่ะ ธุรกรรมการซื้อครั้งนี้ค่ะ ทาง Nilum Resource ค่ะ จะออกเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์หรือว่า Preferred Stock นะคะ Series C Class เพื่อแลกกับ Bitcoin จำนวน 24,800 Bitcoin ถือครองสินทรัพย์โดย MyWave นะคะ ซึ่งทาง Nilum Resource ค่ะ จะทำการถือหุ้นของ MyWave 100% อีกทีหนึ่งค่ะ ขนาดบริษัทที่ทำธุรกิจต้นน้ำเกี่ยวกับทองคำค่ะ ยังเลือกที่จะแบ่งทรัพย์สินส่วนหนึ่งมาถือเป็น Bitcoin เลย และทั้งหมดนี้คือ CryptoShot ค่ะ ข่าวสารวงการคริปโตที่ใครก็อยากรู้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ